มันตึงบ่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกับศีรษะนีบวมมันจะปวดเต้นตุบๆเลยเวลามันปวดน่ค่ะทรามานมากเลยมันทรามานมากอมโอ้ทอรามานคิดว่ายัางไงาก็คงคงจะหายยากเพราะว่าไปแล้วไปหาหมอสองหมอสามหมอมันก็มีดีขึ้นเลยแหละค่ะแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าเคโอจะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้นคือ ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็มไม่ดีขึ้นก็คิดคว่าอลองเห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบอร์แล้วก็่อตาผ้ามัวแล้วเป็นเวียนหน้าด้วยลักษณะน,น,นั้นก็เลยเออมันตรงกับที่ อ๋อหมายถึงว่าเคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัวไมเกรนใช่ไหมคะใช่ก็เลยตัดสินใจลองทานใช่ไหมเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมากค่ะบากคว่ามันเบาลงเบาลงโอ้โหมันอะไรนักหนาทำไมมันดีแต่ยาเลยอาการที่เคยเป็นอยู่วูบเวียนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือ หายเลยเป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยโกหกใครไม่เป็นถ้าป้าโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปงั้นี้เลยหลังจากที่เราทานไปแล้วสิเม็ดเราดีขึ้นคือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทานเแล้วเราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติแล้วปกติเลยใช่มีมีแรงทํางานได้เยอะเลยทํางานได้ทั้งวันและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหม ตอนนั้นต้องใช้ไม่เท้ากลับมาใช้ไม่เท้าอีกไหมไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เลยมั่นใจไหมคะว่าผิวพรรณเคอุช่วยกันเวียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะมั่นใจถ้ามีคะแนนให้เคอสักสิคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะก็เต็มส0บเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะที่ได้ซื้อผิวพณร์เคอมาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะและชีวิตทั้งชีวิตนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถ้าเป็นขึ้นมาแล้ว มีสมบัติ่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรารปเป็นยังไงบ้างคะ,คะหลังทานผลิตภัณฑ์เคอค่ะหลังทานแล้วอาการที่ว่าวูบเบียนหัวหรือแม้กระทั่งปวดหัวค่ะมันจะเริ่มลดลงลดลงลงเร<อ>ื่อยๆค่ะตอนนี้เจนนะคะก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวเคอ่ะค่ะคุณพ่อมีอ,มอาการยังไงบ้างคะ ก็ตอนนั้นเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาตกบันไดค่ะไปหาหมอมาสามสามคืนหลังจากนั้นก็มาอยู่นอนที่บ้านค่ะก็มีอาการเวียนบ้านหมุนเลยครับเวียนหัวมากค่ะตอนจะมีอาการแบบนี้ประมาณกี่วันคะประมาณสามวันสามวันก็คือมีอาการบ้านหมุนเดินไม่ได้ต้องประคองอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะก่อนทานมีอาการบ้านหมุนเวียนหัวใช่ไหมคะแล้วหลังจากที่ทานค่ะสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ ก็หายครับอาการทุกอย่างก็ปกติปกติก็คืออาการเวียนหัวบ้านหัวที่หายไปบ้านหายไปหายไปใช่ไหมคะค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบอย่างนี้ค่ะมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆรื้อยรู้สึกว่าในสัมผัสผลลัพธ์ได้แล้อาการที่มึนหัวมากๆค่ะก็หายไปด้วยหัวหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียงค่ะแล้วก็ปวดหัวแล้าไปทั้งหัวเลยแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออกค่ะล้วก็ลุกไม่ขึ้นค่ะเช้าช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลยลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะเป็นมาหลายปีแล้วค่ะเป็นมาหลายปีแล้วนะคะเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อนอันนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ การทำงานเขาไม่ปกติแล้วพอเริ่มแก้ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะการเผาผ่านพลังงานก็น้อยลงค่ะไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอดเรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเี่ยลำบากมากช่วงที่แย่การใช่ไหมคะลำบากมากเลยอแล้วเคยแบบแย่การหนักสุดนี่เคยวูบรหมยังคะวกโดยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้องฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำขยายหลอดเลือดให้ สามครั้งแล้วโอ้ข้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอ่ะค่ะครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ยเซิร์ชห้าเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทํางานกันทุกคนก็ทํางานกันไม่มีเวลาให้ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกินค่ะกินแพ่งแรกก็ดีขึ้นอืมดีขึ้นแล้วรู้จักตัวเคอได้ไงคะค้น ค้คนหาในอินเทอร์เน็ตค่ะในมุงเดินค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมาแล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า k คจะช่วยการคุณป้าได้ล่ะคะเพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วยแล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สบเจ็ดค่ะอ่าแล้วทีนี้ไอ้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนะี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมันแต่แล้วหัวใจและอะไรจะดูแล <C hips> ใช่ไหมตอ <C hips> นนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วยแต่ใน <C hips> KO นั้นมีครบเลยค่ะ <C hips> อเดยกได้ว่านะคะคุณป้านี่ศึกษามาเป็นอย่างดี <C hips> นะคะ,ะว่าส่วนประกอบใน KO เนี่ยจะช่วยให้การคุณป้าดีขึ้นค่ะ <C hips> มันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมอง <C hips> เพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกันค่ะถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจค่ะใครจะดูแลใช่ก็เลยเอา KO เนี่ยเออ ตัดสินใจเลือกเคโอมาทานตัดตัดสินใจแต่ก่อนที่จะมาทานเคโอเนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้วแต่ว่าเป็นยังไง<ม>บ้างคะผลลับไ,ไม่ตอบโจทย์ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอเคโอเปในใน็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะอพอพอ,พอทานได้ๆๆก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทานสองเม็ดเช้าเย็นค่ะก็แพงนึงอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะะเพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งแพงมีกี่เม็ดคะ สิบเมตรสิบเมตรสิบเมตรเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลยดีขึ้นดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงคะก็ลุกขึ้นต่เช้าทํางานสบายเพลินเลยลืมเลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไรโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเียกเดียวว่าแค่สิบเมตรเท่านั้นนะคะลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัวเลยลืมไปว่าเคยเจ็บพดใจแล้วก็ปวดหัวก็เพลินกับงานทํางานเพลินค่ะทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีก หยุดกินหยุดกินเรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเมตรเราดีขึ้นคือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทานเคเอลเราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะปกติปกติเลยใช่มีแรงทํางานได้เยอะเลยทํางานได้ทั้งวันและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะหายตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหมไม่ต้องใช้แล้วนะคะคือดีขึ้นมากแล้วหลังจากที่เราดีขึ้นมากเราก็หยุดทานหยุดหลังจากที่หยุดทานประมาณกี่เดือนคะ ไล่เดือนอยู่เหมือนกันไล่เดือนนะก็มาเป็นอีกเป็นเอกก็ฟังอีกค่ะพอดสั่งอีกกินสักสามสี่เม็ดก็ดีอืมเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดสามสี่วันเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วก็ดีขึ้นก็ินเรื่อยๆค่ะมั่นใจนะคะว่าผลิตภัณฑ์เคโอช่วยกันเบียนหัวบ้านหมุนได้ดีมั่นใจแค่ไหนคะมันมั่นใจถ้ามีคะแนนให้เคโอสัก สิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะก็เต็มสิบเลยโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะเรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะแล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลยอืตตอนนี้ก็คือแล้วถ้าคุณป้าค่ะอยากให้ามความรู้สึกนิดนึงถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์เฮลคุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะก็ก็กังวลอะกังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้วไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกันเราเรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วไม่เป็นหน่ะ นะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลานไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่ก็เป็นกันทรมานนั่งซ่านนอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรเงี้ยเราไม่อยากเป็นใช่ค่ะเรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้นเราไม่อยากมีอาการแบบนั้นค่ะเคอช่วยได้ช่วยได้ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะคุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อปิพันธ์เทโอมาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะเงินแค่พันกว่าบาทนั่นแลกชีวิตทั้งชีวิตนะโอ้โหสุดยอดมากเลยนะคะถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไรก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแลอ่าเดี๋ยวด้าทุกอย่างก็ต้องใช้เงินเงินแต่ถ้า,าเราเป็นแล้วเนี่ย เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะโอ้มาต้องพูดถึงเลยอใช่มันไม่มัน,ม,นมันเทียบกันไม่ได้เลยกบาเง,งานพันกว่าบาทเนี่ยใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้วค่ะฟื้นฟูก็ยากค่ะทํากายภาพก็แพงอ๋อค่ะทีนี้ถ้าเราเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอะ่ะจะดีที่สุด เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเราใช่เรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้าต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้โอ้โหนี่นะคะเป็นเสียงความประทับใจนะมีเงินในธนาคารมีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเธอะโอ้โหนี่นะคะเรียกได้ว่า เป็นเสียงยืนยันนะคะจากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะที่คนสําหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะที่ฟังอยู่นะคะถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะให้เลือกเคอเลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะพระสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มาอืมพอพอมีเงินสมองดีคิดทําธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้วอย่างคุณป้านะปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบเรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เรียกว่าทําสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะไม่ได้เลยทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทําสวนทาได้ทําได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะว่านี้อีกอเงินพันกับบาทเน่ราหาได้เดือนมากค่ะแต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้วอหาเงินได้มากกว่าไม่แพงใช่ไหมใช่ไม่แพงเลยค่ะแล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสําหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือกเคโอทาเลยค่ะยาเสียดายเลยสําหรับผู้สูงอายุก็ยาเสียดายเงินอยาเก็บเงินค่ะ ท้งเกิดเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุขมีความสุขก็มีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรงแล้วเราไม่ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิดมันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจกายสบายใจก็สบายแล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วยถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่ คุณป้าน,นะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลําบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาคเคยอ้วกแล้วเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วยลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้นค่ะไม่ดีขึ้นแต่มาเจอเคอเป็นไงคะลืมเลยอ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ,ะอ๋ออแล้วมันมีอาการมึนหัวค่ะแล้วชาตามนิ้วมือแล้วชาตามร่างกายเราค่ะ ใช้มันขึ้นสูงและเบาหวานขึ้นสูงน้ำตาลสูงมาก19 5สบห้ามันหลังทานเคโอเมีอาการดีขึ้นมากค่ะเบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไปและอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วยหัวหายไปเลยใช่ไหมคะแล้วสมัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่ง,งแผงหนึ่งแผงนี่คือประมาณสิบเม็ดนะคะหนึ่งกล่องมีกี่แผงคะ มีสามแผงหนึ่งกล่องมีสามแผงนี่นะคะเป็นแผงที่ลูกค้าทานจริงนะคะหนึ่งกล่องมีสามแผงส้าวัส <000 S 2> ได้เลยจ้ะเป็นยังไงบ้างาคะาการบูนหัวนี่คือหายไปเลยมันหายไปเลยอืมค่ะสุดยอดเลยนะคะก็คือกินควบกับยาหมอนะคะอืมค่ะทาไมถึงทานยาหมอคะมีโรคประจาตัวใช่ไหมคะโรคประจำตัวคือเบาหวานความดันแล้วก็ไขมันอุดตันในเส้นเลือดโอ้เป็นหลายโรคนะคะสามโรคมาสามโรคมาพร้อมกันอาการมันก็หนักเนาะค่ะ ประทับใจกับโอมากโตกับน,น้องสาวที่เขาพาตัดเป็นก้อนไขมันก็เลยแนะนําให้เพื่อนบ้านกินค่ะเขาได้ซื้อไปกินคแค่หนึ่งกลงเขาหายค่ะโอ้ oh, หายเลยลใช่ไหมหายจากอาการแล้วอาการที่เขาพ่าตัดมันไม่บวมแม่อะไรไม่อักเสบค่ะสุดยอดมากอืมค่ะเดียกว่าเราทานเองกินดีแล้วก็ ต้องตื่นเช้านอนดึกตื่นเช้านอนดึกกินอาหารก็ไม่ตรงเวลากินน้ําก็น้อยก็มีอาการอย่างจะบอกว่าตื่นเช้ามาเนี่ยมันไม่สดชื่นครับมันเหมือนคนนอนนอนถึงว่านอนน้อยก็ตื่นมามันนอนไม่เต็มอิ่มอ่ะรู้สึกว่าตื่นมาเพลียเราก็เอเอไม่เป็นไรมันก็ถึงกองถ่ายก็กินข้าวกินอะไรกินอาหารเสริมวัดไปก็ยังไม่ดีขึ้นจนวันหนึ่งต้องไปหาหมอครับหมอบอกว่า สาเหตุคือ1เดื่มน้าน้อยนะครับทำให้เลือดของเราเนะี่ยไปเลี้ยงหัวใจเลี้ยงร่างกายได้น้อยมากมันช้าผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ต้องศึกษาหาสิ่งที่ทดแทนในร่างกายไปเซิร์ชอินเทอร์เน็ตปุ๊บก็เลยมาเจอ KO เนี่นะครับเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้เป็นสารสกัดที่มาจากธรรมชาตินะครับเพราะนั้นผมเลยมั่นใจเราก็ทานผลิตภัณฑ์เนี้ยไป1เม็ดครับทานมาอยู่ระยะหนึ่งรู้สึกว่า สิ่งต่างๆที่เราเคยหน้ามืดหรือว่าเคยเพียเคย,เคยไม่สบายเนี่ยดีขึ้นนะครับพอไปหาหมอ,ว,หมอว,ว,ว,วัาหลังหมอบอกเอ้ยไปทําอะไรมาร่างกายดีขึ้นเลือดเนี่ยดีขึ้นเลือดไม่เหนือ่อยที่ทุกค่าก็คือผมมั่นใจในผลิตภัณฑ์ KO เนี่ครับเราต้องศึกษาให้ดีก่อนว่าของจริงไหมของดีไหมแล้วเราได้ทดลองใช้ด้วยตัวเองเมื่อทดลองใช้แล้วเนี่ยมันดีต่อสุขภาพเราเราก็อยากจะบอกต่อท่านผู้ชมว่าสิ่งที่เราดีสุขภาพเราดี หน้าตาเราดูดีขนาดนี้ผมบอกเลยครับว่าผมทานจริงถึงอยากจะบอกต่อครับนำ้ำมาสการค่ะหลวงพ่อ,อจะเลรอนกพรโยม่หลวงพ่อแนะนําตัวเองนิดนึงค่ะหลวงพ่อวิชิตจังหวัดนครราชสีมาค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะหลวงพ่ออายุเท่าไหร่คะอายุเจ็ดสิบปีเจ็ดสิบกว่าอ๋อค่ะหลวงพ่อก็อายุเจ็ดสิบปีแล้วมันตึงบาา่าไหลขึ้นไปบนสมองแล้วก็มันเหมือนกะ มันเหมือนกับศีรษะมีบวมมันจะปวดเต้นตุบๆเลยเวลามันปวดเนี่ยค่ะทรมานมากเลยมันทรมานมากโอ้ทรมานคิดว่าอย่างไรก็คงคงจะหายยากเพราะว่าไปล้วไปหาหมอสองหมอสามหมอมันก็มีดีขึ้นที่เราเป็นคือบางทีมันเป็นมากมันเบอร์แล้วก็มันบางทีมัน ใส่ตาผ้ามัวแล้วก็อะไระเป็นเวียนหน้าด้วยโกหกใครไม่เป็นถ้าตาโกหกก็คือผิดศีลก็คือบาปางั้นเลยแล้วทำไมถึงมั่นใจว่าเคอจะช่วยให้อาการของหลวงพ่อดีขึ้นคือท,ทดลองหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ดีขึ้นก็คิดว่าอลองเห็นว่ามันมันเหมือนกับที่เราเป็นคือบางทีมัน เป็นมากมันเบอร์แล้วก็ค่ะมันบางทีมันไอตาผ้ามวัวแล้วก็อะไรล่ะเป็นเวียนหน้าด้วยค่ะขนาดนั้นก็เลยคืมอ,ม,อม,มันตรงกับที่หลวงพ่อเป็นอ๋อหมายถึงว่า เคสที่เขาออกไปสื่อไปหลวงพ่อฟังอาการแล้วก็คือเหมือนหลวงพ่อทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นอาการวูบเวียนหัวปวดหัวไมเกรนใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจลองทานเป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ลองทานเห็นว่าเห็นผลไวมากพอเห็นทานเม็ดเลี้ยวเม็ดแรกแค่นั้นแหละปรากฏว่ามันเบาลงเบาลงไปมันอะไรนักหนาทำไมมันดีทด่ยา ขห็นแล้วหายแล้วอืะอเรียกได้ว่าหนึ่งเม็ดเท่านั้นสองชั่วโมงผ่านไปคืออาการที่เคยเป็นอยู่วูบเยนหัวเหมือนหัวจะระเบิดนี่คือเป็นคนปกติเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยค่ะก็ตอนนี้นะคะหลายๆเสียงนะคะหลายๆบางคนเนี่ยที่ดูคลิปอยู่หลายๆคนก็จะมองว่าเอ๊พวกอะไปจ้างหลวงพ่อมาเท่าไหร่หลวงพ่อได้ค่าจ้างเท่าไหร่เดี๋ยวหลวงพ่อช่วยยืนยันนิดนึงนะคะว่าเราไม่มีการว่าจ้างอะไรทั้งสิ้นอันนี้ไม่มีการว่าจ้างนะเพราะว่าหลวงพ่อเคย ทานยาตัวนี้มาแล้วได้ผลก็อยากจะเผยแผ่ว่าของดีอยากไม่อยากจะเอาไว้ทานคนเดียวอยากจะให้คนที่เป็นเหมือนหลวงพ่อนี่ยไปทานแล้วจะหายจะได้บุญต่อๆกันไปคือว่าหลวงพ่อก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นพระสงฆ์องค์หนึ่งที่จะเยผยแร่บุญให้กับญาิโยมที่มีความเจ็บปวดเหมือนกับหลวงพ่อแล้วจะได้คงจะได ทานยาตัวนี้แล้วก็คงจะหายหลวงพ่อไม่ได้รับตังจากใครหลวงพ่อเห็นว่ามันดีบอกว่าดีจะไม่จ้างมันก็ไม่ใช่หลวงพอ่พอไม่ใช่เป็นพระที่ต้องการเงินเพราะว่าหลวงพ่ออย่างนี้เนี่ยเป็นต้าปฏิบัติไม่ไม่เคยได้ใช้เงินไม่เคยได้จับเงินแต่ละวันไม่เคยได้ใช้เงินเพราะว่าจิตนิมนต์อะไรก็ไม่มี เป็นทาที่ปฏิบัติจริงๆ<ม>ปฏิบัติเพ่งเช้าสายบ่ายเย็นนั่งสมาธิเท่านั้นถ้ามีคะแนนให้ KO สักสิบคะแนนหนูพ่อให้เท่คร่คะขอให้มากเกินสิบเลยออสุดยอดมากเลยเนี่ยขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริอมอาหาร KO ที่จะช่วยดูแลร,ระบบหลอดเลือดปรับความสมดุลให้กับร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลดคอเลสเตอรอลลด L D L หรือไขมันไม่ดีเพิ่ม H D L หรือไขมันดี ด้วยสารสกัศจากธรรมชาติเช่นสารสกัศจากคิวออยด์ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดลดไขมันในเส้นเลือดและป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดสารสกัศจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองและช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูงสารสกัศจากใบบัวบกมีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระซ่อมแซงเซลล์ผิวที่สึกหรอช่วยรักษาแผลมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อบแบคทีเรียฆ่าเชื้อราลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือมีฤทิ์เป็นแอนตี้ออกซิเดนต์ที่สูงกว่าวิตามินอ e ีถึง5เท่าแอลอ i n i จ e นีนสารกาศจาก ina, สไปรูลีน่าสาระกาศจากแอปเปิลและโครเมียมช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัวช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือดเพิ่มพลังงานแก่ร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K.O